สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่เรื่องเล่ารอบโลก พอดแคสต์ที่จะพาคุณไปเจาะลึกเรื่องราวที่โลกอาจมองข้าม วันนี้เราจะมาพูดถึงประเทศหนึ่งที่ร่ำรวยด้วยทรัพยากรธรรมชาติ แต่ประชาชนกลับต้องทนทุกข์ทรมานอย่างแสนสาหัส นั่นคือแองโกลาครับ แองโกลา ชื่อนี้อาจไม่คุ้นหูนักสำหรับบางท่าน แต่ประเทศในแอฟริกาแห่งนี้คือผู้ผลิตน้ำมันรายใหญ่อันดับต้นๆของทวีป ด้วยปริมาณสำรองน้ำมันมหาศาลที่ควรจะนำมาซึ่งความมั่งคั่ง และชีวิตที่ดีของประชาชน ทว่าความจริงกลับเป็นคนละเรื่อง เมื่อปลายปีที่ผ่านมา ท้องถนนของกรุงรุอันดา เมืองหลวงของแองโกลา เต็มไปด้วยกลุ่มผู้ประท้วงนับพันที่ออกมาเรียกร้องให้รัฐบาลแก้ไขปัญหาปากท้อง พวกเขาออกมาด้วยความสิ้นหวัง ความหิวโหย และความโกรธแค้นที่สั่งสมมานับหลายทศวรรษ คนหิวโหยไม่สามารถอยู่นิ่งเฉยได้ นี่คือประโยคที่สะท้อนถึงแก่นแท้ของการเคลื่อนไหวครั้งนี้ แองโกลาเป็นประเทศที่ประสบปัญหาการคอร์รัปชันอย่างรุนแรงมาอย่างยาวนาน แม้จะมีน้ำมันดิบส่งออกจำนวนมาก แต่เงินเหล่านั้นกลับไม่ถึงมือประชาชนทั่วไป ส่วนใหญ่ไหลเข้ากระเป๋าของชนชั้นนำทางการเมือง และกลุ่มทุนที่ใกล้ชิดกับอำนาจ ประชาชนส่วนใหญ่ต้องเผชิญกับอัตราการว่างงานที่สูงหลิ่ว การเข้าถึงบริการสาธารณะขั้นพื้นฐาน เช่นการศึกษาและสาธารณสุขที่ย่ำแย่ และที่สำคัญที่สุดคือความหิวโหยครับ ลองจินตนาการดูสิครับว่า คุณอยู่ในประเทศที่เต็มไปด้วยทองคำและน้ำมัน แต่คุณกลับไม่มีอาหารจะกิน ไม่มีงานทำ และมองไม่เห็นอนาคตของลูกหลาน ความรู้สึกเหล่านั้นมันกัดกินจิตใจ จนวันหนึ่งมันก็ต้องปะทุออกมา การประท้วงครั้งนี้เริ่มต้นอย่างสันติ แต่เมื่อไม่ได้รับการตอบสนองจากรัฐบาล กลับถูกปราบปรามด้วยความรุนแรง มีรายงานการปะทะกันระหว่างผู้ประท้วงกับเจ้าหน้าที่ความมั่นคง มีผู้บาดเจ็บและเสียชีวิตหลายคน ภาพของผู้คนที่ต้องวิ่งหนีแก๊สน้ำตาและกระสุนจริง เป็นเครื่องยืนยันว่า รัฐบาลเลือกที่จะใช้กำลังเข้าแก้ไขปัญหา แทนที่จะรับฟังเสียงของประชาชน นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่เกิดการประท้วงในแองโกลา แต่ครั้งนี้มีความรุนแรงและมีผู้เข้าร่วมมากเป็นพิเศษ สาเหตุหลักคือปัญหาเศรษฐกิจที่เลวร้ายลงเรื่อยๆ หลังการระบาดของโควิด สิบเก้า และราคาน้ำมันที่ผันผวน ส่งผลกระทบโดยตรงต่อรายได้ของประเทศ และทำให้ชีวิตของคนยากจนยิ่งลำบากขึ้นไปอีก นักวิเคราะห์หลายคนมองว่า การประท้วงเหล่านี้เป็นสัญญาณเตือนที่ชัดเจนสำหรับรัฐบาลแองโกลาว่า ถึงเวลาแล้วที่ต้องปฏิรูปประเทศอย่างจริงจัง ต้องจัดการกับคอร์รัปชัน ต้องกระจายความมั่งคั่งสู่ประชาชนอย่างเป็นธรรม และต้องสร้างโอกาสในการทำงานและคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น เพราะหากสถานการณ์ยังคงเป็นเช่นนี้ต่อไป ความตึงเครียดทางสังคมก็จะยิ่งเพิ่มขึ้น และอาจนำไปสู่ความขัดแย้งที่รุนแรงกว่าเดิม บทเรียนจากแองโกลาสอนให้เรารู้ว่า ทรัพยากรธรรมชาติที่มั่งคั่ง ไม่ได้เป็นหลักประกันความสุขของประชาชนเสมอไป หากการบริหารจัดการไร้ธรรมาภิบาล ความเหลื่อมล้ำก็จะยิ่งถ่างกว้าง และในที่สุด ความหิวโหยก็จะผลักดันให้ประชาชนลุกขึ้นสู้ เพื่อเรียกร้องความยุติธรรม เราจะจับตาดูสถานการณ์ในแองโกลาต่อไปอย่างใกล้ชิด หวังว่าเสียงร้องของประชาชนจะไม่ถูกมองข้าม และความเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีจะเกิดขึ้นในไม่ช้า วันนี้เรื่องเล่ารอบโลกขอลาไปก่อน พบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ